กราบทักทายสำบายดีพี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวธาตุก็สิกินรอบดึกเนาะจ้ะพี่น้องอยากกินส้มตำเนาะจ้ะพี่น้องก็พอดีคุณลูกสาวมาพอดีเนาะจ้ะพี่น้องสาวธาตุก็สิได้ เริ่มลงมือเลยเนาะจ้ะพี่น้อง พริกสด พริกแห้งเนาะจ้ะกระเทียมใส่ลงไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตำแล้วตำใส่นี่ซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันสิดังโพดเนาะจ้ะพี่น้อง กินแบบเร่งด่วนพี่น้องเอ้ยเดึกล่ะ ตำพอบบบพี่น้อง ปรุงเลยเนาะพี่น้อง สาวธาตุก็จะมี กะปิ มะเขือเทศ ใส่ตามมีตามเกิดกันเป็นบ้านเฮาในบักเขือพันธุ์สีดาแล้วก็ บักกอกเนาะพี่น้อง อันนี้บักเขือเทศอันนี้มันสำหรับเฮ็ดซุปมันบ่แม่นบักเขือเทศที่สิเอามาตำ อ่าบักหุ่งบ้านเฮาดอกจ้ะพี่น้อง รอกินกับลูกสุอัน ถ้าเพิ่นมามีหมู่กินมันจั่งแซ่บพี่น้องกินคนเดียวมันบ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศลงไปแล้วนะคะ บักนาวพี่น้อง บีบก่อนเด้อ น้ำหลายอยู่บักนาวเพิ่น บักนาวถึงมันจั่งแซ่บตำบักหุ่ง น้ำหลายเด้อพี่น้อง บักนาวอ่ะเสร็จแล้วมะนาวนะคะ ใส่แทบใส่มาหั่น อันนี้บ่ใส่พอละ ส้มเกิน อันนี้คือ แป้งนัวเนาะจ้ะพี่น้องอ่าใส่ตามใจ ผู้ใดมักนัวแก่นัว อ่อนก็เอาที่ชอบแล้วแต่สาวธาตุนี่ต้องนัวไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดของกินหยังก็ต้องใส่นัวๆไว้ก่อนอย่างแซ่บ บ่แซ่บค่อยใส่ใหม่จ้ะ ตั้งหม้อนี้ก่อน เอ่อ สาวทาสก็สิใส่เอ่อน้ำปลาเพื่อความหอมหน่อยนึง บ่ได้ใส่หลายเพราะว่ากะปิเรามีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ ส่วนที่เหลือก็ปลาร้า ปลาร้าเนี่ยสาวทาสใส่เบิดเลยมันมีเท่าใดก็ใส่เบิดเลย เนาะจ้ะ อ่ะ โยกจักหน่อย บ่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะเพราะว่าอันมะกอกของสาวทาสนั้นมันสุกอยู่แล้วมันมันออกรสหวานอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำปลา ใส่เบิดเลยหน่อยๆนึงเนาะน้ำปลาตาปลาหมึกนะคะปลาหมึกค่ะ เป็นหยังสาวทาสคือว่าบ่ใส่อันบ่ใส่น้ำตาลเพราะว่า เห็นเนาะจ้ะพี่น้องมะละกอของสาวทาส บักเป็ดมะละกอเฮิมเนาะจ้ะพี่น้องบ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็สิมาวางไว้นี่ก่อน ยามเผ็ดก็ได้กินใจมันเนาะจ้ะพี่น้อง อ่า อยากสู้เด้อพี่น้องบัดนี้ พี่น้องจำได้บ่ที่สาวทาสอ่าบ่ได้รีวิวเนาะจ้ะพี่น้อง เมื่อยแต่ตัดกินเนาะจ้ะพี่น้องปลูกกระเทียมกินใบอันนี้คือกระเทียมหัวที่สาวทาสได้ปลูกนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องซึ่งสาวทาสสิเอามาใส่ส้มตำนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่งตัดมานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่า สามสี่ วันก่อนที่ผ่านมาสาวทาสได้ตัดกินไปแล้วแต่ว่า แต่ปกติแล้วน่ะได้กินทุกวันเนาะจ้ะพี่น้องตัดเทื่อละ สามสี่ ต้น อ่าเอามาใส่นู่นนี่นั่นหรือเอามากินกับอ่าน้ำพริกหรือปลาป่นนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง แต่สำหรับส้มตำนี่สิใส่หน่อยบ่ได้จ้ะพี่น้องเพื่อความหอมแล้วก็ เพื่อความแซ่บนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องแต่สาวทาสก็บ่รู้แต่ละหมู่บ้านแต่ละ ภาคอีสานนะฮู้แต่ว่าตำบักหุ่งแต่ อาจจะมีหลายๆท้องถิ่นเนาะจ้ะพี่น้องแตกต่างกันไปว่า ในระยะการเพิ่นปรุงเพิ่นนู่นนี่นั่นนะเฮาบ่รู้ว่าเพิ่นสิใส่แบบสูตรใดแน่ผสมอันใดแน่เนาะจ้ะพี่น้อง แต่สำหรับเฮาแล้วเฮาอยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องเฮาบ่มี ของที่เฮาสิใส่ให้สมบูรณ์ คือในบ้านเฮานั่นอยู่ประเทศไทยนั่นเองฉะนั้นเราก็ต้องใส่ตามที่เฮามี เนาะจ้ะพี่น้องก็จะเป็นมะเขือเทศมะนาวเอ้ยเนาะจ้ะพี่น้อง เอ่อ ถ้ามีมะกอกตามร้านอาหารไทยเนาะจ้ะร้านเอเชียช็อปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็หาซื้อมารับประทานได้นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อประกอบอาหารแต่สำหรับสาวทาสแล้วอ่าไปบางครั้งก็บ่มีเนาะจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าเราสิโชคดีอ่าได้ของแซ่บๆบ้านเราแบบนั้นมากินเสมอไปเนาะจ้ะพี่น้องต่อให้เพิ่นมีร้านเอเชียช็อปบางครั้งในสถานการณ์โควิดแบบนี้ มันก็บ่ได้มีมาครบทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบางเทื่อไปได้ บางเทื่อไปซื้อบ่ได้ บางเทื่อไปก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องก็แล้วแต่ณโอกาสที่ว่าของเพิ่นสิเข้าน้อยเข้าหลายปานใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจะนอกเหนือที่เราสั่งหาลางเทื่อขนาดแม้แต่เราสั่งก็ยังบ่มีมาให้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็เป็นอิหยังที่แบบว่าบ่ได้กินอ่าได้ทุกอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนอกจากผลไม้ตามฤดูกาลนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่เพิ่นนำเข้านั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะส่วนมื้อนี้สาวทาสก็สิได้ตำอ่านี่แหละบักหุ่งมะกอเฮิมเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งเป็นเมนูที่แบบว่าอ่ารอบดึกแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องสาวทาสก็สิได้หั่นอันนี้คือล้างแล้วเด้อจ้ะพี่น้องสาวทาสก็สิได้หั่นเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อจะกินกับส้มตำนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งผักปลอดสารนะพี่น้องอย่าลืม เนี่ยกินตลอดเลยคันกินกับส้มตำนี่โอ้ยสาวทาสมักแท้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเป็นบ้านเฮาก็หอมจีนบ้านเฮาน่ะผักแป้นเนาะจ้ะพี่น้องถ้าเป็นภาษาไทยก็กุ้ยช่ายใส่ส้มตำแบบบ้านๆอ่าอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องแต่คันว่าหอมจีนแล้วหลายคนอาจสิบ่รู้และก็หลายท่านอาจจะรู้ก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าหอมจีนหันยามเวลาเฮ็ดขนมครกเพิ่นสิได้หั่นลงหั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนั้นคือหอมจีนแต่ภาษาอีสานบ้านเฮานั่นเพิ่นฮ้องว่าผักแป้นพี่น้องบ่ฮู้ว่าท้องถิ่นอื่นเพิ่นฮ้องแบบใดเนาะจ้ะพี่น้องแต่สำหรับมื้อนี้บ่มีอิหยังผักแป้นผักเปิ้นอันนั้นบ่มีเลยสำหรับมื้อนี้ที่ใส่ส้มตำมีแต่กระเทียมสดนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องที่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนี่เองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสาวทาสก็สิลวนให้มันเข้ากันซะก่อนกับเนื้อมะละกอก่อนที่สิได้เอาไปตำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อให้กลิ่นของเพิ่นที่เฮาหั่นนั่นเองให้มันออกให้มันหอมๆเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ตาแซ่บแท้เด้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ปลูกมานี่สาวทาสนี่ได้กินตลอดเด้พี่น้องได้กินตลอดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องบ่อึดกิน แต่หน้าหนาวอาจสิลำบากนะต้องได้กินหัวมันต้องได้ไปซื้ออยู่ในร้านร้านช็อปมาเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อเอามาประกอบอาหารนั่นเองเนาะจ้ะหน่อยที่เพิ่นสิออกแบบนี้หน้า winter แล้วก็เกิดความรำคาญมีกลิ่นนำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันถ้าเราบ่มี greenhouse น้อยๆแยกสำหรับผักในในบ้านแล้วในถ้าเรามาปลูกนี่กลิ่นจะออกกลิ่นจะแรงมากเนาะสร้างความรำคาญให้หลายๆท่านที่อยู่ร่วมกันนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะโอเคเนาะจ้ะพี่น้องสาวทาสก็เว้าหลายยายห่างแหละสาวทาสก็สิได้เอามะละกอลงเนาะจ้ะพี่น้อง แน่พี่น้องบ่ให้เป็นตาแซ่บสิอยู่ได้เนาะพี่น้องเบิ่ง บัดเฮาผสมแล้วนะอ่ะเราถ้าสิให้ท่านผู้ชมเบิ่ง นี่พี่น้อง ตำบักหุ่งเฮิม ใส่กับอ่าต้นกระเทียมสดที่เฮาปลูกนั่นเองปลอดสารเนาะจ้ะพี่น้องปลูกเกะปลูกเองกินเองสดๆนะพี่น้อง อืม อันนี้กระเทียมนี่ยังน้อยอยู่นะจ๊ะยังสิได้กินหลายชุดเองเราตัดตัดกินเรื่อยๆจนว่าเพิ่นหยุดออกแล้วเราค่อยทิ้งแล้วค่อยเริ่มปลูกใหม่นะจ๊ะพี่น้องอันสาวทาสเฮ็ดแบบนั้นเนาะจ๊ะพี่น้อง เนี่ยภูมิใจบ่พี่น้องภูมิใจกับสาวทาสบ่นี่ ปลูกกระเทียมสดกินเองนี่นักเลงพอนี่ปลอดสารพร้อม เอาละตำแล้วเด้อบ่หลายแล้ว ใครแน่บอกพี่น้องเด็กๆปานใดก็กินคือสาวทาส กินก็บ่เป็นหยังดอกมาก่อนเนาะ ไม่เป็นไร ตำเผ็ดๆแก้อัน การโควิดพี่น้อง อ่ะเราทาก็สิได้ ลงมือตำแล้วมาเบิ่งมาติดตามกันได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องว่า โอ้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอัน หน้าตาเฮาสิออกมาเป็นแบบใดเนาะ ลูบถาดก่อน ลูบเศษอัน ผักเพิ่นออกก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ติดตามชมกันได้เลยนะคะ ว่า จะมีหน้าตาแบบไหนเนาะ ชมกันเลยจ้ะ ตำแห้งบ่ได้เพราะว่าบักหุ่งเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ตำพอหยกๆ อืม อืม พี่น้องเอ้ยหอมปลาแดก อืม ชิมก่อน ชิมก่อนเด้อจ้ะ ชิมมือนี่แหละพี่น้อง จังสิแซ่บ ทำเองแซ่บเอง พอละ ว่าค่ะเป็นคนมือเนาะ เดี๋ยวมันสิเค็ม แซ่บมาก พี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องทางไกลทางไกลมากินน้ำกันนะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สาวทาสได้ หมอง หมองว่างก่อน เดี๋ยวสาวทาสสิให้เบิ่ง อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ มา มาเบิ่งตอน เราเท หลังจากตำแล้วนะพี่น้องเห็นอยู่บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยับขอโทษเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย เดี๋ยวสาวทาสจะได้ยับกล่องโอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อตำหุ่งเฮิม แซ่บนัวที่สุด อืม มาอยู่เมืองนอกเมืองนาได้กินตำบักหุ่งอันนี้แสนเลิศหรูเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่แม่นอยู่บ้านเฮาเด้อ สิไปซอยเอาในต้นมาตำสดๆโลดเนาะ อีหลีเรื่องจริง อืมพี่น้อง น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ ทางไกลทางไกลเอามากินนำกันเด้อเพื่อนๆพี่ๆ คันผู้ใดเฮ็ดคลิปเห็นคลิปนี้ก็ได้ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องคือว่าล่ะนี่เผ็ดขนาดได้เนี่ย เดี๋ยวสาวทาสสิได้ พี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องสาวทาสสิ ให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะจ๊ะพี่น้อง จับหมอกก่อนเนี่ย พี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้คือ รอบเดึกของสาวทาส ตำบักหุ่งเฮิมนอกจากพี่น้อง ใส่กระเทียมสดที่สาวทาสปลูกเอง กินตลอดตลอด winter เกือบ winter จนถึง summer ตอนนี้จอนสาวทาสจะได้ลงปลูกใหม่นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาเด้อจ้ะพี่น้องกินแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ทางไกลทางไกลคุ้มใต้คุ้มเหนือเนาะจ้ะพี่น้องแซ่บนัวนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิมีส้มตำเนาะจ้ะ มื้อนี้ แล้วก็สาวทาสมีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องแกงฮ้อนๆใหม่ๆเลยเนาะจ้ะพี่น้อง พี่น้องสิเห็นอยู่บ่เนาะอันนี้คือ อ่า แกงอ๊อหน่อไม้ นอกจากของสาวทาสใส่ยานางและก็ใส่เห็ดเผิ่งหวานเห็ดเผิ่งยักษ์ที่สาวทาสได้เก็บไว้ใส่ตู้เย็นนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ย เป็นคันคนอีสานในต่างแดนเนาะ ลูกข้าวเหนียวในต่างแดนพี่น้อง คันได้คันได้มาอยู่เมืองนอกได้กินแกงหน่อไม้จั่งซี้ได้กินตำบักหุ่งจั่งซี้อาหาร เลิศแซ่บมากอีหลีเด้พี่น้อง หาอันใดมาเปรียบบ่ บ่มีอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่สาวทาสก็จะมี อ่า เอ่ออบไก่อบอยู่ไมโครเวฟเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งสาวทาได้อบไว้อยู่ตอนนี้เนาะจ้ะพี่น้อง และสาวทาก็จะเอาไก่เหนียวนั่นมากินกับส้มตำนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อคันพี่น้อง เขามารับชมแล้ว ถ้าเกิดว่าชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาวธาตุพนมในต่างแดนให้แน่เด้อท่านผู้ชมเนาะ สาวธาตุก็สิได้กินข้าวกับลูกเนาะจ้ะพี่น้องเป็นอ่าเขาฮ้องอีหยังเป็นเวลาแม่ลูกอยู่นำกันเนาะจ้ะพี่น้องเป็นเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่ดีที่มีมอบให้กันนั่นเองสำหรับแม่ลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเว้าง่ายๆคือว่า แม่ตื่นไปเฮ็ดงานแม่กลับมาลูกตื่นไปเฮ็ดงานคือบ่ได้อยู่จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องคือจั่งจะสวนกันอยู่จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง อืม แต่ก็มีความสุขได้อยู่กับลูกกับเต้าเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ้อและเว้าหลายยายห่างพี่น้องเนาะสาวธาตุพนมก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆเอื้อยฮักเอื้อยแพงเนาะจ้ะพี่น้องบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ขอให้ปลอดภัยในโควิดในณช่วงนี้ที่ระบาดกันอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันกินข้าวร้อนช้อนกลางล้างมือเนาะจ้ะพี่น้องให้สะอาดก่อนกินข้าวนั่นเองใส่แมสเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อป้องกันเพื่อสุขภาพอันดับหนึ่งสุขภาพของเราต้องมาก่อนเนาะจ้ะพี่น้องคันสุขภาพบ่ดีบ่แข็งแรงการันตีว่าเฮ็ดหยังงานการก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์สาวธาตุพนมในต่างแดนอีกแน่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเงินล้านเนาะจ้ะพี่น้องสำบายดีสำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย